สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2566 เวลา 10:39 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระมหามณเฑียรในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2566 โอกาสนี้ทรงพระสุราชีสงฆ์พระพุทธรูปสำคัญแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงส่งพระบรมสารีริกธาตุณหอพระสุราลัยพิมาน จากนั้นเสด็จออกณพระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระสยามเทวาธิราชแล้วทรงพระดำเนินไปยังหอพระธาตุมณเฑียรทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศถวายราชสักการะทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ แล้วทรงส่งน้ำพระบรมอัฐิและพระอัฐิทั่วทุกพระโกศทรงกราบที่พระแท่นหน้าเครื่องราชสักการะ แล้วเสด็จออกณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยทางพระทวารเทวราชมเหตุทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพันทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมาวันรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 9 ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงถวายศีลและถวายพระพรจบ ทรงจุดธูปเทียนที่พนมข้าวบินหน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ประธานสงฆ์ปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ประเคนจนครบ 77 รูป เสร็จแล้วเจ้าพนักงานเชิญพระโกศพระบรมอัฐิและพระโกศพระอัฐิออกประดิษฐานบนพระราชบัลลังก์ภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและบนพระที่นั่งกง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ ทรงทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์18 รูปพระสงฆ์สดับปกรณ์แล้วทรงทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์สดับปกรณ์อีก3เที่ยวเที่ยวละ18รูปทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา สงกรานต์คือเทศกาลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ของไทยซึ่งกำหนดตามสุริยคติปกติตกระหว่างวันที่ 13 14 และ 15 เมษายนวันที่ 13 เมษายนคือวันมหาสงกรานต์วันที่ 14 เมษายนคือวันเนาและวันที่ 15 เมษายนคือวันเถลิงศกซึ่งพุทธศาสนิกชนได้บำเพ็ญกุศลเป็นประเพณีสืบต่อกันมา พระราชพิธีสงกรานต์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 เดิมมีการบำเพ็ญพระราชกุศล 4 วันคือวันที่ 13 14 15 และ 16 เมษายนต่อมาปี 2511 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ลดจำนวนวันบำเพ็ญพระราชกุศลโดยรวมการพระราชกุศลที่จะทรงปฏิบัติในการพระราชพิธีสงกรานต์ทั้ง 4 วันคงเหลือเพียงวันที่ 15 เมษายนวันเดียว โดยมีพระราชดำริว่าวันที่ 13 เมษายนพระสงฆ์ที่ได้รับนิมนต์มาในการพระราชพิธี ในพระบรมมหาราชวังอาจติดกิจนิมนต์ของราษฎร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2566 เวลา 16:51 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2566 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง เมื่อเสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีทูลรายงานเครื่องราชสักการะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศให้กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาปูชนียสถานต่างๆ แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงพระสุหร่ายฉี่สงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนถวายนมัสการแล้วเสด็จไปส่งน้ำปูชนียวัตถุตามเจดียสถานภายในวัดพระศรีรัตนศาสดารามประกอบด้วยหอพระคันธาราชหอพระราชกรมานุสรณ์หอพระราชพงศานุสรณ์พระศรีรัตนเจดีย์พระมณฑปจารนำปราสาทพระเทพบิดรต้นนิโครธพระวิหารยอดและหอพระมณเฑียรธรรม จากนั้นเสด็จเข้าหอพระนาคทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอัฐิสมเด็จพระบวรราชเจ้าสี่พระองค์ทรงพระสุหร่ายสงฆ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิ และทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์5รูปสดับปกรณ์และทรงทอดผ้าคู่สำหรับพระอัฐิพระราชวงศ์40คู่พระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบ40รูปทรงกรวดน้ำพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอติเรก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นิมนต์พระสงฆ์เข้ารับพระราชทานอาหารบิณฑบาตในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีสงกรานต์ เวลา 7 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์เข้ารับพระราชทานอาหารบิณฑบาตบริเวณประตูศรีรัตนศาสดาวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีสงกรานต์ มีท่านหญิงศรีสว่างวงศ์บุญจิตราดุลทรงเป็นประธานตักบาตรพระสงฆ์จำนวน50รูปจากวัดต่างๆประกอบด้วย วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารและวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถือธรรมเนียมปฏิบัติพระราชพิธีสงกรานต์ตามเดิมสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสืบต่อมาจวบจนปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยในเขตห้วยขวาง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 36 ชุดมอบแก่ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยชุมชนโรงปูนฝั่งเหนือซอยเพชรพระราม 1 เขตห้วยขวางและโรงเรียนอันวารุณอิสลาม เหตุอัคคีภัยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาช่วงเวลา 1:35 น.ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้2ชั้นปลูกติดกันหลายหลังถูกเพลิงไหม้เสียหายรวม 25 หลังคาเรือนมีราษฎรประสบอัคคีภัยจำนวน 36 ครอบครัว 113 คนไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต องคมนตรียังเยี่ยมผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ชุมชนโรงปูนฝั่งเหนือพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบยิงและขว้างระเบิดโจมตีฐานปฏิบัติการในอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจโทพีรวิทย์ดวงแก้วสิบตำรวจโทชวันวิทย์อินตะวิชาและสิบตำรวจโทกิติพงษ์พรหมเจียมณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตำรวจทั้ง3นายได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบยิงและขว้างระเบิดโจมตีฐานปฏิบัติการชุดหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาส 32 สุไหงปดีเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2566 สิบตำรวจโทกิติพงษ์พรหมเจียมอายุ 26 ปีได้รับบาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดขอบตาขวาและมีอาการจุกแน่นหน้าอกสิบตำรวจโทพีรวิทย์ดวงแก้วอายุ 26 ปีได้รับบาดเจ็บบริเวณต้นขาขวาทะลุและสิบตำรวจโทชวันวิทย์อินตะวิชาอายุ 23 ปีได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลฉีกขาดบริเวณต้นขาขวา ขณะนี้ทุกคนมีอาการปลอดภัยและอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชที่ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวังเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชที่ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวังเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นโอกาสวันสำคัญหนึ่งที่จะพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 โดยมีประชาชนหลายครอบครัวนำพวงมาลัยพร้อมพาลูกหลานเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จบข่าวในพระราชสำนักนะครับกลับมาติดตามที่คุณภัทรชัยและคุณออนศินีผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ